สวัสดีวันใหม่เด้อจ้ะ หลังจากมาถึงบ้านใหม่ ที่บ้านใหม่เนี่ย จากย่าดาว นอร์เวย์เด้อจ้ะ มาหลงมาเข้าเมืองนี่ Fredristad หรือว่าเรียกกันสั้นว่าเฟรดริกจ้ะ จะเข้าป่าเห็ดมาเจอนี่ก็มาถ่ายคลิปให้พี่น้องดูเนาะจ้ะ หลายคนบอกมาถ่ายให้ดู เข้าป่าเห็ด ลูกชายเขาจิพาไป แต่ปู่กับย่าอยากทดลองมาเอง ก็เลยขับรถหลงไปสองรอบก็เข้าหาทางจอดรถไม่ได้ ขึ้นไปไม่ถึง ก็เลยเปลี่ยนใจ เห็นป้ายบอกว่าเข้าไปในเมือง ย้ายแยกไปทางนี้ ก็เลยพากันขับรถมา มาก็ไม่รู้จุดทางดอก ก็มาจอดดูว่าจิดูแผนที่ในโทรศัพท์คุณปู่น่ะ ย่าก็เลยบอกลงไปดูจักหน่อยเถอะไป ก็เห็นฝั่งทางโน้นได้ยินเสียงเพลงว่ะ พอลงมาดู โอ้โห ว่ะ แหม ว่าอีกฝั่งหนึ่งน่ะจ้ะ เนี่ย นี่ก็เล่นเพลง เล่นเด็กน้อย เล่นคนเต็ม แต่เพลงเสียงดัง ย่าก็เลยต้องปิดเสียงพากย์เอาเด้อจ้ะเด้อ แต่วิวสวยมากๆ เป็นเมืองที่ใหญ่มาก แต่ย่าก็ยังไม่มั่นใจแล้วว่าจุดในชุมตรงไหนมันฝั่งโน้นหรือฝั่งนี้เนี่ยจ้ะ สองฝั่งทางเรือก็มี เรือท่องเที่ยวหรือเรืออะไรก็ไม่รู้คือกัน นี่จ้ะ บ้านเมืองก็สวย ย่าก็ไม่รู้คือกันว่าจะฝั่งโน้นหรือฝั่งนี้ มันเป็นฝั่งใจกลางตัวเมืองในตลาดเนาะค่ะเนาะ แต่วิวสวยมาก ย่านั่งดูนานเลย ก็นั่งอยู่ริมน้ำ ก็เลยเอ๊ะ สวยๆ เก็บภาพปะนะ ดูจะสวยขนาดไหนค่ะ เลยเก็บภาพสวยๆ มาฝากกัน แต่ตอนนี้ก็ยังนั่งนึกอยู่ นั่งนึกนั่งคิดกันอยู่ จิกลับบ้านยังไง นกพิราบก็ไม่กลัวคนเลย ถ่ายรูปลงตั้งก็เลยลืมกลับกล้อง <laughs> น่าจะตาฟางดา ไม่ได้ใส่แว่นก็มองไม่ชัดคือเก่า นี่แหละจ้ะ ปู่ยืนดูนกดูอะไรก็ย่าก็ดูก็เลย นั่นก็เก็บภาพสวยๆ วิวสวยๆ เอามาฝากพี่น้องที่ใครถามนะว่า บอกอีกครั้งเด้อจ้ะ ในนี่ในเขตชุมชนคือตลาด Fredrikstad จ้ะ แต่เขาเรียกสั้นๆ ก็เฟรดริก นี่แหละ ในตัวเมืองเรือวิวสวย มีทางสะพานให้คนข้าม มีร้านอาหาร มีไหลเมืองใหญ่ทั้งสองฝั่งโขง น้ำก็ไหลลื่นๆ ไหลแรงพร้อม นี่จ้ะ ก็เลยจะพากันกลับไปหารถที่นี่ ก็จะนั่งรถน่ะ รถในถนนใหญ่มั่งสะพานอันนี้ มีสามสะพาน อีกสะพานทางด้านหลังนั่นก็มี แต่ว่าคนข้ามได้เนี่ย นางนวลก็เล่นน้ำ นี่น้ำไหลเชี่ยวด้วยจ้ะ อันตรายมาก น้ำขึ้นเต็มตลิ่งเลย เต็มนั่นเลย ดูก็เพลินดี แต่บางครั้งมันก็ตาฟางเนาะ <laughs> มองสังเกตดูมองเนี่ย แต่ความมอง อยากไปนั่งให้พี่น้องดูก็ชัด ก็นั่งข้างน้ำก็เห็นน้ำไหลก็เวียนหน้าคือเก่าอะ แดดก็แรง เนี่ย หลังจากคลิปนี้ก็พากันกลับบ้าน ลูกก็เลยพาย่าดาวไปหาเห็ด ลูกก็ไม่รู้ดอก ตอนลูกก็พาไปมั่วๆ ตอนคุณปู่ไป คุณปู่ก็ว่าแกเหนื่อย แต่คอยติดตามคลิปเก็บเห็ดย่าดาวเด้อค่ะ นั่นหลงทางเข้าบ้าน แล้วก็นั่งมองทาง ดูแลวแต่ออกสิ โอ้ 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 ชัดแต่นี่
Jeg prøver å holde den i sten.
Jag lager video också. สวย สองข้างทาง เรือจอดเต็มเลย เรือลำนี้ เรือลำนี้จะ สวยๆ ทั้งนั้นเลย สองข้างทาง เรือก็วิ่งอยู่ตลอด นี่เมือง Fredristad นะจ๊ะ ที่ลืมบอก บ้านใหม่ย่าดาว ที่เมืองย่าดาวมาอยู่จ้ะ Fredristad เมืองใหม่ หลายคนยังไม่รู้นะคะนะ ว่าย่าดาวย่าอยู่ทางภาคใต้เลยจ้ะ ก็อยู่ระหว่างกลางสวีเดน ชายแดนกับโอสโลจ้ะ นี่คือระหว่างกลาง ตอนนี้จะหาทางกลับบ้าน ออกพันออกมาหาที่เขาไปป่าเห็ดไปไม่ถูกก็เลยพากันเปลี่ยนใจมาดูในเมือง มาดูในเมืองเสร็จแล้วที่นี่ก็ไปไม่เป็นที่นี่ จักไปทางไหนมาทางไหน ก็เลยมาเจอตัวเมือง ก็เลยมาเจอแม่น้ำเลย ก็เลยพอดีเลยได้มาดู นี่จะน้ำไหลเชี่ยวมากเลย น้ำตรงนี้น้ำแยกกันเลยนี่ ตรงนี้แยกไปทางซันทรุม แต่ก็มันซันทรุมไหมจ้ะ พวกย่าก็ยังคือมาครั้งแรกนะ ไม่รู้ว่าอะไรเป็นไรเลย นี่ที่ประมาณนี้จ้ะ Tänker Jan. Håller tatt
Blå bär.
อือฮึ จ้ะ สองข้างทางทางนี้ก็สวยนี่ ลอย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  โชคดีที่หลงทางเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวนี้หลงทางเข้าบ้าน จะไปทางไหนหาคุณปู่ก็ดูแต่โทรศัพท์ดูทางเข้าบ้าน สวยมากๆ บรรยากาศ แต่ตอนนี้ย่าดาวก็บรรยายไม่ได้แต่ค่ะ มันเราอยู่จุดไหนอะไรไง เพราะครั้งแรกเนาะ ย่าดาวก็บอกก่อนเด้อ ย่าดาวมาจากเมืองทรุมเซอทางภาคเหนือ ย้ายมาอยู่ทางใต้ ก็ออกเดินทางจากบ้านมาแต่วันไหน วันศุกร์ ก็มาถึง Fredristad บ้านซื้อบ้านใหม่นี่ก็ แต่วันอาทิตย์ประมาณ 2 ทุ่ม เกิดมานี่ก็วันอาทิตย์ วันนี้ก็วันอาทิตย์ ก็ได้อาทิตย์หนึ่งพอดี ก็เพิ่งได้ออกมาข้างนอก วันนี้ครั้งแรกจ้ะ ที่ได้ออกมาในตัวเมืองน่ะ ก็พากันไปเมืองมอสเมืองอะไรไปซื้ออาหารไทยอยู่ แต่ไม่ได้มานี่ ตอนนี้เราก็อวยรถกลับคืน นี่จ้ะ ถ่ายให้ดูยาวๆ ไปเลย นี่รถก็อวยกลับมาทางเก่า จ้ะ ก็จะเก็บภาพสวยๆ ให้พี่น้องดูดาเนาะค่ะเนาะ ก็ไม่ค่อยได้บรรยายด้วยจ้ะ ดูเรือดูอะไรก็แต่ย่ายังไม่ทันไม่รู้เนาะ ที่เล่าที่บรรยายก็ไม่ถูก ดูว่าตะหลงทางมาเขาเขตชุมชนแหละ หรือท่านี่ก็เป็นท่าเรือแต่มีแต่เรือ และบอกซ้ำอีกนี่ก็คือเมือง Fredristad แต่มันเขตไหนย่าก็ไม่รู้ แต่ไม่ตอนผ่านมาที่ก่อนนั้นก็รู้ ก็มีคอนเสิร์ตมีอะไรจัดกิจกรรมอะไรก็ย่าก็ถ่ายไว้อยู่ เดี๋ยวอีลงให้ดูละกันนั่นแหละ ที่เป็นคนละคลิปคลิปเดียวกันก็ค่อยดูไปเรื่อย ตอนนี้ย่าที่ถ่ายยาวไปเลย หาทางกลับบ้านเนาะ <laughs> ที่ยายจะพยายามถ่ายยาวๆไปถึงบ้านก็ดูที่จักนาที ถ่ายให้ดูบ้านเมืองกันเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เขตชุมชน แต่ย่าจะกลับกล้องให้ดู ดูปู่กับย่า <laughs> นั่งไล่ๆๆสองเฒ่า อันนี้โทรศัพท์วางของคุณปู่ดูแผนที่ก็ แผนที่ทางกลับบ้าน ย่าก็ไม่ได้คนไปถือโทรศัพท์ให้แก ย่าก็เลยมาถ่ายคลิปให้พี่น้องดูได้ Vi må Oslo. Vi går til gamle byen, ikke sant? Svinge, litt gamle byen. Denne sentrum, nummer 110 Oslo. จ้ะ Vi bare svinge der. Eller der. โอ้ นู่น nesten. Just det. ดูแผนที่ดูป้าย Ja, ledig. Oom kommer fort. ไป ดูจักนาทีจ้ะ ไป Ute der. Og ikke svinge feil, er du. Ikke lige må svinge der. Din.
Ikke snakk til lag. Prat. Jeg må konsentrere meg her.
โดนคุณปู่ดุ เธออยู่เงียบๆ เอ้า ฉันบอกว่า svinge แล้วแกไม่ svinge ฉันคิดว่า เชื่อฉันนะ หลงแหละ ตอนนี้แกหลงทางเรียบร้อยแล้ว บอกแยกเมื่อกี้แกไม่แยก ในที่สุดแกก็หลงทางกลับบ้านจ้ะ ขนาดอยู่ใกล้ๆตัวเมือง แกไปบ้านก็ไม่ไกล แต่ว่าแกก็หลงทาง ขับไปไกลเกิน จนจะถึงทางเข้าไปตรงไปมอสไปโอสโล แกนึกได้ก็เลยบอกฟัง แกก็เลยเลี้ยวรถกลับจ้า ที่สุดถึงบ้านแล้ว